สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมผมมาร์คนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาดูอาณาจักรจิ้งหรีดของผมนั่นเองนะครับ ทางขวานี่เลยทันแท้นะ นี่ครับนี่คืออาณาจักรจิ้งหรีดของผมนะครับผม ซึ่งตอนนี้ครับผมจะเลี้ยงอยู่สองสายพันธุ์นะครับ นั่นคือพันธุ์ทองดำทองแดง แล้วก็พันธุ์เวียดนามนั่นเองนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูอาณาจักรของเรากันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงนี่เห็นไหม ร้องดังมากเลยนะฮะตอนนี้ เอาละเดี๋ยวผมเปิดสักครู่หนึ่งนะฮะปึ๊บ นี่ ไอ้ตรงนี้จะค่อนข้าง น้อยนิดนึงนะฮะก็ไม่เป็นไรแต่อีกบ่อหนึ่งนี่บอกเลยว่าเยอะมากๆนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับนะก็ดูกันคร่าวๆไปก่อนนะ นี่ตอนนี้ผมก็ นี่ เอาขวดมะพร้าวมาแล้วก็ให้มันวางไข่นะฮะเห็นปะ นี่ นี่เห็นปะ อืม นี่ฮะ กำลังวางไข่กันเต็มเลยนะครับผม อ่า บ่อนี้ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะเอาออกแล้วฮะสามบ่อว่ามันตอนนี้มันเริ่มดื้อแล้วนะฮะมันดื้อเพราะว่ามันบินออกนี่แหละอ่านี่ครับอันนี้คือไฮไลท์เลยครับบ่อนี้นี่เยอะมาก เยอะมากเลยฮะทุกคนดูดิ เยอะมากเลยเยอะมากเลย เอาละเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับทุกคน ปึ๊บ นี่ครับโอ้ อาณาจักรจิ้งหรีดทองทองดำทองแดงนี่เห็นไหมทุกคนเขากำลังวางไข่กันอยู่นะ อืมเดี๋ยวดูใกล้ๆเลย เอ๊ะ เป็นยังไง เยอะปะล่ะ เยอะระดับสุดยอดเลย นะนี่ เยอะสุดๆไปเลยนะฮะอืม เอ๊วางไข่กันอยู่เลยนะครับ มองดูใกล้ๆนางจิ้งหรีด โฟกัสหน่อย เอ๊ะเห็นไหม สุดยอดสุดยอดจริงๆนะฮะอันนี้ก็ มันเป็นพันธุ์ทองดำทองแดงนะฮะทุกคนเห็นว่าอันนี้คือทองดำนะฮะตัวสีดำนี่ตัวสีดำก็อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือทองแดงนะฮะพันธุ์ทองแดง มันอยู่ด้วยกันได้นะฮะนี่ฮะทุกคนเห็นไข่หรือเปล่านะฮะ จะพยายามนี่นี่ทุกคนเห็นไหมไอ้ตรงขาวๆนั่นแหละเออนี่คือไข่มันนะ ตัวหนึ่งนี่วางไข่ได้เป็นพันลูกเลยฮะพันฟองเลย นี่ เห็นไหม งานหนักอีกแล้วนะฮะคือวันนี้นะครับผมตั้งใจจะเอาออกทั้งหมดสามบ่อเลยก็มีบ่อหนึ่งบ่อสองแล้วก็บ่อที่สามนะครับที่จริงมันจะมีทั้งหมดห้าบ่อแต่วันนี้ผมขอออกแค่สามบ่อกันนะครับเพราะว่ามันจะเยอะมาก นะฮะ นี่ไอตัวนี้มันจะสู้บ่อบ่อไอตัวนี้ไม่ได้ ไอตัวนี้มันจะเยอะกว่านะ อ่า ก็พาทุกคนมาดูคร่าวๆเนาะนะครับ นี่ตอนนี้ผมก็ให้ผงผักผงชูรสนะครับผมเพราะว่ามันจะได้ล้างท้องเนาะเราก็จะได้เก็บได้นะครับ ขั้นตอนแรกของการเก็บนะครับก็คือเราต้องเอา ไอ้แผงไข่มากระเทาะกระเทาะให้มันรวมกระจุกอยู่ด้วยกันแล้วก็เอาไม้แขวนเสื้อผสมกับ ถุงพลาสติกนะฮะเพื่อเป็นการรูดขึ้นมานั่นเองนะครับผม อ่านี่ครับอ่าทุกคนอย่าไม่ต้องตกใจนะฮะพอดีผมเอามาบังไว้ฮะอันนี้มีดเอามาบังไว้ไม่ให้มันออกนะฮะ เพราะว่าเมื่อคืนเนี้ยมันออกมาเต็มเลยนะฮะคือมันตอนนี้มันใหญ่มากๆแล้วมันก็เลยบินได้นะฮะ คือไอตัวเมียมันจะดื้อเป็นพิเศษเลยมันจะบินแบบวูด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 เลยโอ้เมื่อคืนเก็บกันแทบตายนะฮะ อ่านี่ฮะ อ่านี่ เดี๋ยวพาทุกคนมาดูกันก่อนดีกว่านะฮะตรงนี้ไม่ค่อยไม่ต้องเปิดดูหรอกมันเป็นพันธุ์เดียวกันฮะอันนี้พันธุ์ทองดำทองแดงหมดเลยนะครับผมนี่หนึ่งสองสามพันทองดำทองแดงหมดเลยนะครับ เอาละลองเปิดกูดูกันนี่ เป็นยังไง อาณาจักรจิ้งหรีดนะครับ Cricket Kingdom นะ Cricket แปลว่าจิ้งหรีดนะ Kingdom ก็แบบอาณาจักรอาณาจักรอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่เห็นไหม Cricket Kingdom วู้ฮู้ นี่ เป็นเกมเมอร์ธรรมดา ที่แบบเอาตังตัวเองไม่รอด <laughs> คือเป็นเกมเมอร์อย่างเดียวเอาตังไม่ได้นะฮะนี่ผมก็ มาเลี้ยงจิ้งหรีดนั่นเองฮะโอ้ยได้ตังเยอะอยู่นะ หนึ่งกิโลก็ร้อยห้าสิบกว่าบาทนะฮะ บ่อนึงเนี่ยมันได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โลเลยนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับผม อันนี้ผมจัดการเองหมดเลยฮะทั้งดูแลน้องให้อาหารให้น้ำที่สำคัญที่สุดคือน้ำนะฮะน้ำอย่าขาดเด็ดขาดนะครับผม อ่าส่วนตัวเล็กพวกนี้นะครับก็จะเป็นพันธุ์เวียดนามนั่นเองนะครับผมก็เป็นพันธุ์ที่ผมเลี้ยงมา ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะฮะอันนี้ตัวก็จะ อายุครบสามสิบวันแล้วนะฮะเออ ตัวมันก็จะไม่ใหญ่มากนะครับผมเพราะว่า มันตัวน้อยอยู่นะฮะ นี่ เดี๋ยวรอให้มันตัวใหญ่ก่อนเนาะนี่เห็นไหมเห็นไหม อืม อ่ะดูใกล้ดูใกล้ โฟกัสโฟกัสได้ไหม อ่าเนี่ยฮะอันนี้ตัวเล็กอยู่นะ นี่เห็นไหม สุดยอดสุดยอดนะฮะ อ่าวันนี้ก็เป็นวันที่สามเมษายนนะครับผมตอนนี้ Devil May Cry ก็น่าจะแบบเฮ้ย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  คุณจะบอกว่าตอนนี้ Devil May Cry ก็น่าจะแบบว่า เอ่อเข้าฉายใน Netflix แล้วนะเฮ้ยตะกี้มันออกมาได้ไงวะ บ้าเลยโอเคไม่เป็นไรฮะ ออกตัวสองตัวไม่เป็นไรหรอก ในในนี้มันก็เยอะอยู่แล้วนะฮะ โอ้ยตายตายตายตกใจหมดอยู่ดีก็ออกมาเอ้ยเนาะ อ่ะนี่เห็นไหมทุกคน อ่ะเปิดให้ดูเลย Cricket Kingdom อืมอาณาจักรจิ้งหรีดของผมนั่นเองนะครับผม ตอนนี้คุณย่าก็กำลังซักผ้าอยู่นะไม่เป็นไรนี่ย่าเขาจัดการก่อนนะฮะนี่ฮะอันนี้ก็เป็นพันธุ์เวียดนามเหมือนกันนะครับผมนี่ก็เริ่มตัวใหญ่ขึ้นมากแล้วนะ นี่เห็นไหม โฟกัสหน่อยนี่เอาโฟกัสนี่เฉยอ่ะอย่างนี้ก็ได้อ่ะ นี่เห็นไหมอืม เป็น YouTube อย่างเดียวมันไม่ได้แล้วนะมันไม่ได้ตังค์หรอกนะ ผมทำมาห้าปีแล้วไม่ได้ตังค์สักบาท ก็เลยมาหันมาเลี้ยงจิ้งหรีดแทนนะครับ ก็ต้องขอบคุณ YouTube ท่านหนึ่งนะที่เสนอมา ที่ผมได้อาชีพมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะ ตอนนี้ก็เลี้ยงครบ เลี้ยงมาหนึ่งปีแล้วนะฮะสำหรับจิ้งหรีดนะครับผมนี่ อันนี้ เอ่อฟาร์มนี้ผมก็สร้างร่วมกับพ่อเลยฮะกับพ่อผมนะครับก็สร้างกรงสร้างหลังคา สร้างพื้นที่ฟาร์มของเรานะครับ เอาล่ะ เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับอาณาจักรจิ้งหรีดอันนี้ก็จะเยอะรองลงมาจากบ่อนู้นเลยนะ ไอ้บ่อเนี้ยมันจะเยอะกว่าแต่นี่จะเยอะรองลงมานะอ่า นี่ฮะ อืมกำลัง วางไข่กันอยู่เลยนะครับผม นี่ เห็นปะ โฟกัสหน่อย เอ๊ะ กินอาหารกันอยู่เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะเอาออกออกอีกสองบ่อนะก็คือบ่อนี้ นะครับผมแล้วก็บ่อนู้นนะครับแต่วันนี้ สู้ๆนะตัวเรา สู้ๆวันนี้ผมก็จะเอาออกแล้วฮะเดี๋ยวประมาณตอน บ่ายนี่แหละผมก็จะเอาออกแล้ว นะ เพื่อที่จะเป็น ตังให้เรานะครับผมเพื่อเป็นการซื้อการ์ดจอตัวนี้นะฮะ อี สี่ ศูนย์จุดศูนย์ เนี่ย <laughs> สู้ๆนะครับตัวเรา เฮงๆปังๆนะจ๊ะ ขอบคุณน้องจิ้งหรีดมากนะที่ทำให้พี่มีชีวิตจนถึงทุกวันนี้แล้วเลี้ยงดูชีวิตพี่มาหนึ่งปีเต็มเลย ได้ตังค์มาเยอะมาก ขอบคุณน้องจิ้งหรีดมากเลยนะ เดี๋ยวตอนคืนเดี๋ยวพี่สวดมนต์ภาวนาไปให้นะครับ <laughs> โอเคแค่นี้ก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บอกลาน้องจิ้งหรีดได้นะครับผม <laughs>